โธ่ฝนใหญ่มาตอนนี้ มันจะได้เกี่ยวบ่ล่ะ
ตาเขาเก็บไปเก็บเขาไปนั่นผู้ใดบ่มีใครเก็บ
โอ้ยตาย ตายไว้ไหนเอ้ยจะได้เกี่ยวว่าเจ้าของหน้านี่ไหม
เดี๋ยวคือเขา
เบิ่งรถเกี่ยวมาจอดถาคือเรื่องอีกแล้ว
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวกระสัง
สิบล้อขึ้นจากลมได้ว่างหันขั้นนี้ก็ งานเขาอีก
กูบ่วัดแล้ว
ฝนก็ตกอีก
บ่ยากดอกเดี๋ยวจะบ่วัด วัด
มึงเอ้ยงานเขาคักเลย เป็นอาทิตย์แล้วนี่
พี่ไอสาร
รถจอดเป็นอาทิตย์แล้วนี่
หมู่บ้านก็ได้ไร่หนึ่ง
มือว่าได้ไรหนึ่งรถจอดเป็นอาทิตย์
มื้อนี้ก็ได้ไร่หนึ่ง
โอ้ยงานเขาแล้วนะลุงเนาะ
ม่วนขนาด
มวนกุ๊บ
งานเขาเลยนะลุง
งานเข้า
บ่ได้เกี่ยวเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างดูข้าวดูน้ำ
เออ
เขาก็เกี่ยวได้
นั่นสิ
ฝนบ่ตกมา
คุณสรยุทธ์คุณมาดูเอาข้าวก็ไม่มีราคา
กุศลยุทธ์วะ
สรยุทธ์อยู่ไหน คุณสรยุทธ์อยู่ไหนครับ
ต้องถึงครูอังคณาไหม
ทำไม คุณไม่ลดน้ำมันลง ข้าวไม่มีราคาแต่คุณไม่ปรับราคารถอ่ะ
ปรับราคารถ
คุณทำไมให้ราคาเดิม
จะตกมาแล้วครับ
ลงเฟซเลย
เฮ้ยนี่
นี่
ข้าวก็ไม่ได้เกี่ยว
นายก ผมขอโทษ คุณดูข้าวดิ
อันนี้
ข้าวมีราคาไหม
ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ผมไม่รู้ด้วยนะครับ
แต่เรื่องเก็บเกี่ยวนี่ทำไมคุณไม่ปรับราคาลดลง ทำไมคุณก็ราคาเดิม แต่ข้าวไม่มีราคา ทุกปีมันราคา14-15 บาท ใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้กับลุงครับผม
ลงไปเลย
ลงเฟซนายสมจินหินเพชร ประกาศตัวจริง
ลูกผู้ใดล่ะ
ลูกนายมาหินเพชร
<laughs>
กลัวอะไร
เราไม่ได้ว่าท่านใช่ไหม
เราไม่ได้ว่าท่าน เพียงแต่ประกาศให้รู้ ความลำบากของพี่น้องชาวนาทุกคน ใช่ไหม
บ่ได้เกี่ยวมือนะจะเกี่ยว
ว่าข้าว
มันมาแล้ว
ก็ไม่ค่อยปีนี้
ไม่ภูเขาหรอก
แม้แต่
ไปหาสอบแบบขี่ไม่เด้อ
เฮ้ยเขามาสอบหรอกรุ่นนี้
แถวพยัคฆ์นี่ไม่ค่อยมีข้าวเลย เขาตัดทิ้งกันหมด
ทำไมครับผมยักษ์กินข้าวหมดปะครับ
มันแรงครับ
ผมนึกว่ายักษ์กินข้าวหมด
พยัคฆ์พิสัยดิข้าวมันแรง
ครับผม
เขาตัดทิ้งเลยเขาไม่ได้เกี่ยว มันมีแต่สุรินทร์นี่แหละ พอได้เก็บเกี่ยวบ้างนิดหน่อย แต่ก็พอได้ขายบ้าง ก็ ราข้าวราคาดีก็พอได้
ครับผม
แต่พวกคุณเนี่ยรถเกี่ยวเนี่ยจอดอยู่เนี่ย
เป็นยังไงครับ
ทำไมคนเกี่ยวราคาเดิม น้ำมันก็มันก็ไม่ลงฮะ แต่ข้าวลงเอาลงเอานะ ใช่ไหม
จะได้เกี่ยวไหมครับข้าววันนี้
ไม่รู้ มันเจออย่างนี้ดูดินี่ เก็บเกี่ยวยังเจอฝนเจอฟ้าอีกโอ้ การทำนาเนี่ยมันลำบาก กว่าจะได้แต่ละเม็ดแต่ละ หน่วยนี่มันลำบาก
แต่ละหน่วยไม่เหมือนหน่วยมะพร้าวใช่ไหมครับ
ไม่แมนหน่วยบักพร้าวมันหน่วยไง
ถ้าเป็นข้าวนี่จะเป็นเมล็ด
ถ้าเป็นข้าวจะเป็นเมล็ด
ครับผม
ครับผม ผมขอบอกแค่นี้ นี่นายสมจินหินเพชร
ครับ
ประกาศตัวจริง เดี๋ยวจะยืนให้สัมภาษณ์
ครับผมครับลุง
ลงเฟซนะ
ครับผม
ถ้าไม่ลงไม่ได้
ครับ
จะไม่พูด
ครับลุงครับ
ครับ ทุกคนกินข้าว
ครับผม
ชาวนากินข้าว
ผมก็กินครับ
ครับ คนอีสานทำนาก็หวังนี่แหละมีอย่างเดียวอาชีพเราทำนา
ลุงกินลำด้วยไหม
กิน ถ้าให้กินกินหมดละ ข้าวทุกเม็ดเมล็ดทุกอย่าง
ครับ
มันเป็นสิ่งที่
มหัศจรรย์ใช่ไหมครับ
ใช่คนภาคอีสานเขาก็ต้อง เดี๋ยว คนภาคอีสานเขากินตัวนี้แหละ
ก็วันนี้ลุงจะมาช่วยเขาเกี่ยวข้าวครับลุง
ผมว่าจะมาช่วยเขาเกี่ยวข้าว
ช่วยชาวนาเกี่ยวข้าวใช่ไหมครับ
ผมอยากมาดูว่า ผลงานของบ้านเรา ผมก็คนอีสาน
ครับครับ
เกิดจากบ้านเรา แมนบอ
ครับ เอาครับอย่ามองสาวสิลุงโอ้ยสาวขี่ผ่านปุ๊บมองปุ้นปุ้นเลย
โอ้ย มองพูดเลย
ครับผมก็ผมสัมภาษณ์ลุงอยู่นี่ครับ
ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่าง
ลุงมีอะไรจะฝากถึงชาวนาบ้างครับ
อย่าได้รถผ่านไป
ครับครับ ลุงเดินไปทางนี้ครับผม
โอ้ยเอาออกมาพี่มีหลายคนรอนั่นครับ
ไปไปไป
ครับลุงมีอะไรจะฝากถึงชาวนาตาดำๆบ้างครับลุง
ผมว่า ทุกคนน่ะทำนาอาชีพของคนอีสานก็ความหวังก็คือการทำนา
ครับผม
ถ้าไม่มีข้าวราคาไม่ได้
ขึ้นรถขึ้นรถฝนมาแล้ว
น่ะเห็นไหมแม้จะเกี่ยวข้าวยังฝนตก ไหนจะตากข้าวไหนจะขนใจอะไรอีก ไปขายก็ไม่ได้ราคาไหนจะหักนู่นหักนี่
ครับ
แล้วเราจะกินอะไร พวกคุณอ่ะ ตั้งราคาให้ผมทำไม
ก็ผมว่าน่าจะเป็น พ่อค้าคนกลางหรือเปล่าครับผมพ่อค้าคนกลางแหละ
ไม่รู้ผมไม่รู้
นายทุนครับผมนึกว่าเป็นนายทุนครับผมกดราคา
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง คนเราทำมันก็ต้องมีความหวัง
ครับครับ
ข้าวแต่ก่อนราคา12 13 บาทมาปีนี้จะ6 บาท 7 บาท
ก็ชาวนาอยู่ได้ไหมครับ6-7
แต่
บาท
ไม่ได้
เหตุผลครับลุงให้เหตุผลนะครับ
แต่ราคารถเกี่ยวล่ะทำไมคุณไม่ลดลง
ให้ ลุงให้เหตุผลนะครับผมทำไมชาวนาอยู่ไม่ได้ครับ
เขาว่าค่ารถค่าเกี่ยวนี่ มันจะอยู่ได้ยังไง
ครับ
คุณเกี่ยวก็ราคาเดิม
ครับครับลุง
ปีที่แล้วราคา12 บาท
ครับผม
ก็ราคาเดิม มาปีนี้ ก็ราคาเดิม ยิ่งเกี่ยวรถอุ้มเนี่ยยิ่งแพง
ครับครับครับ
หักค่าแล้วไม่เหลืออะไร3 บาทผมยังไม่ได้เลย
ครับลุง อ๋อ
จะให้ผมกินอะไร คนทำนา อาชีพลูกหลาน
ค่าปุ๋ยค่าอะไรด้วยไหมครับลุง
โอ้โหทุกอย่าง
ค่ารถไถ
ค่ารถไถอีก
ค่
ค่าอะไรอีก
าแรงงาน
โอ้โหทุกอย่าง
เพราะว่าทำเองไม่ได้เนาะ
ทำเองไม่ได้ มันก็ทำได้อยู่เพียงแต่
เพราะว่าทุกวันนี้
เราไม่ได้เกี่ยวมือ
ความเจริญมันเข้ามาบดบังเนาะแต่ก่อนก็เกี่ยวได้ใช่ไหมครับลุงเกี่ยวมือได้เนาะ
เอ อ ใช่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 
เห็นเขาเสร็จก็อยากเสร็จตามเขาเนาะเพราะว่ามันสมัยรถเกี่ยวแล้วใช่ไหม
ใช่ มันทำวันเดียวอ่ะทำนา
ครับครับครับ ผมอันนี้ผมเข้าใจครับลุง
หว่านวันเดียวเกี่ยววันเดียว
ครับ
ลงทุนต้นทุนสูงอ่ะ
ครับ
พวกคุณรู้ไหม แต่ข้าวไปขายยังไม่ได้ราคาคุณมาตั้งราคาแล้วมาหักความชื้นความอะไร โอ้
ลุงมีอะไรจะฝากถึงรถเกี่ยวบ้างครับนะลุง
ฝากว่า น้ำมัน
ลงแล้วนะ
ลงแล้วนะ คุณก็ลดลงหน่อยสักไม่ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ให้เราได้กินบ้าง
สักไร่เท่าไหร่ดีครับลุงตอนนี้ไร่เท่าไหร่ครับลุง
โอ้ไร่เราเป็น700-800อ่ะ
ผมว่า600หรือเปล่า
ก็มัน600กับ700-800รถอุ้มที่800อ่ะรถใหญ่อ่ะ
รถอู้บ้านเรานี่ไม่ลงเลยใช่ไหมครับลุง
ไม่ลงเอ้าคุณทำไมมาทำกันอย่างนี้อ่ะ พวกคุณเอาเปรียบผมหรือเปล่า แน่
แต่ว่า
ฝนฟ้าก็จะตก
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็พ่อค้าคนกลางก็มาเอาเปรียบอยู่เนาะ
ใช่ ไหนเราไปขาย
ก็ต้องให้ท่านนายกแหละครับผมเข้ามาช่วยหรือว่ายังไงครับลุง
ก็ท่านนายกก็ต้องดูแล
เพราะว่าท่านนายกแกก็เป็นห่วงประชาชนอยู่เหมือนกันนะ
โอ้ท่านเป็นห่วง
ครับครับ
ท่านดูแล คือท่านก็อยากให้เราได้
เพราะว่าท่านประเทศก็เราก็หลายจังหวัดเนาะอาจ่จะเข้ามาไม่ถึง
ใช เพราะว่าช่วงนี้
เป็นบางที่เนาะใช่ไหมครับลุง
บ้านเรามันทำนาหน้าเดียวคนอีสานเขาไม่ได้มีอาชีพอะไร คือการทำไร่ทำนาใช่ไหม
ครับครับ
เออ แล้วคุณจะให้ทำอะไร จะให้ผมไปทำอะไรล่ะ เขาก็ต้องรอ
ทำนาเกลือได้ไหมครับลุง
ความหวังก็คือ
ลุงทำนาเกลือได้ไหมครับ
นาเกลือนี่โอ้ทำไม่เป็นครับเขตนี้ไม่มีหรอก
อ๋อเขียนนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ เพราะว่าสุรินทร์
ไรนาสวนผสมได้ไหมครับลุง
ไร่นาส่วนผสม
ก็ยากใช่ไหม
มันก็พอได้
ที่มันต่ำใช่ไหม
ครับ
ที่มันต่ำต้องปรับสภาพไปเยอะเนาะ
ต้องปรับเยอะ
ผมว่าต้องปรับสภาพไปเยอะเพราะว่าที่เรามันแค่ทำนาได้เนาะ
มันก็ต้องลงทุน
ลงทุนขุดสระ
เราไม่มีทุนอ่ะ
ขุดคลองอีก
ใช่ จะให้เราทำนู่นทำนี่มันไม่ได้
บอกครับครับครับ
เพราะเราไม่มีทุน เข้าใจไหม
ก็ต้องอาศัยทุนอีกเนาะลุงเนาะไหนจะซื้อ่ได้สระแล้วไหนก็จะหาปูหาปลาหาต้นไม้มาปลูกใช่ไหมครับ
ใช มันอาศัยทุนเยอะใช่ใช่ใช่ เออ ถ้าบ้านเรามีทุนนี่โอ้น่าอยู่นะ
ครับ
ดูแล้วนี่สภาพแล้วโอ้ ติดคลองติดอะไรนี่ น่าจะเปลี่ยนแปลง การ ทำไร่ทำนานะ
เปลี่ยนแปลงใหม่หรือแปลงเก่าดีครับลุง
แปลงใหม่แล้ว
เพราะว่าต้องแปลงทุกวันเนาะฟัน
งาน ถ้าไม่แปลงเอาไม่ได้ต้องเหม็น
ครับโอ้ <laughs> อันนี้เข้าใจครับลุง อันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ลุงให้สัมภาษณ์ ในวันนี้ ก็ลงเฟซหรือลงเฟซเลยใช่ไหมครับลุง
ลงเฟซเลย
ครับผม
ลุงเขิงคุย
แนะนำตัวเลยครับลุงเขิง
นายสมจินหินเพชร นี่ มาจากขอนแก่น แล้วมาดู ธุรกิจแถวสุรินทร์นี่ข้าวสวยงามมาก
ครับผมครับลุง
แต่ข้าวมันไม่มีราคา
ก็เราแปรรูปอย่างอื่นไม่ได้ป่ะครับลุงข้าวก็ยากใช่ไหม ต้องซื้อลงสีอีก
โอ้ยอย่าพูดเลยบ้านเราแค่จะลงทุนซื้อเหล้ากินยังไม่มีเลย
อ๋อครับ <laughs> ถ้าให้ไปซื้อลงสีก็หนักใช่ไหมครับลุง
ซื้อลงสีก็คือบาทได้ยังไงคุณทำไมไม่ทำสหกรณ์คุณล่ะ ใช่ไหม
ทำ ครับมันก็ยากครับถ้าเป็นรวมหุ้นรวมตัวกันนี่
นั่น รวมหุ้นรวมตัวมันก็รวมยาก
ขนาดครอบครัวเรายังทะเลาะกันเลยครับลุง
ขนาดครอบครัวยังเอากันไม่รอดใช่
ทะเลาะกันเลย ผมว่าถ้าคนเยอะๆสัก10 คนขึ้นไปเนี่ยผมว่าก็ยากนะ
เนี่ย ขนาดมาอย่างนี้ดิโอ้โห
ต้องวางแผนให้ดีนะครับลุง หรือว่าจะ ส่วนหนึ่งไว้เลี้ยงวัวด้วย
เลี้ยงวัวก็ดีมันก็เป็นอาชีพเสริม
แต่ว่าถ้าหน้าฝนแล้วก็น้ำท่วมมาวัวจะมีหญ้าไหมครับ
มันก็ไม่มีมันไม่มีที่เลี้ยงเลยเหรอ
อ๋อครับครับ
มันต้องกินมาม่า
ครับครับผมอ๋อ
เราต้องทำเคาะทำอะไรอีก
ครับครับ
ครับ
เราทำอะไรก็เสียเปรียบไอ้พ่อค้าคนกลางหมดเนาะครับลุงเนาะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเราอยู่ติดตลาดช่องจอม
ครับผมคุณครับลุงแนะนำด้วยครับฝากด้วยครับผมทำยังไงดีครับผม
คุณรู้จักการไหม
ปลูกผักขายใช่ไหมครับลุง
การปลูกผักปลูกหญ้า ใช่ คุณทำไมให้ศรีสะเกษเข้ามาเนี่ย
ส่วนมากสีเกตมาเยอะครับลุง
เยอะ
หอมกระเทียมครับ
ใช่ คุณเป็นคนบ้านตะเคียนเนี่ยอยู่ตลาดช่องจอมนี่พวกคุณซื่อ
โอ้ครับครับครับลุงครับ ถ้า
เชื่อลุงเนี่ย
พอลุง
นี่ ลุงอยู่ กาบเชิงลุงมองออกหมดไก่กาดิคุณส่งเลย คุณเลี้ยงไก่ก็ได้
วันนี้ฝนก็ตกแล้วครับลุง
กลับก็ว่ากันก็เอาพอสมควรเอาพอสมควร
ก็ขอลาเนาะครับลุงเนาะ พอสมควรนะครับลุงเนาะ
ลงเฟซ
รถเกี่ยวคงไม่ได้เกี่ยวแล้วไหนลุง
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
ไหนชี้รถเกี่ยวที่ครับลุง รถเกี่ยวคนนี้ก็คงไม่ได้เกี่ยวอีกแล้วครับผมโอ้ยตายแล้วครับผม
นี่รถเกี่ยวนี่ เอามาทำไมฝนตก
ครับผมไร้ประโยชน์เลยเนาะ
ไร้ประโยชน์แล้ว
โอเคครับลุงวันนี้ฝนตกแล้วครับ
ไป
ไปลุงกลับบ้านเดินไปรถเลยครับผมครับผม
ครับผม ไปด้วยกัน
ครับ
ลงเฟซ
ครับผม